สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับการทำ ฝัง ทองแดงสายดินนะฮะ ว่าทำไมสายดินมันไม่ได้ ทำไม่ได้ ใช้งานให้เป็นประโยชน์เพราะอะไร อันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยคือทองแดงที่จะฝังเป็นกาวโหลนะฮะ เราต้องใช้สาย10เป็นกราวนะฮะเพื่อจะขันแล้วก็ฝังไปใน เป็นสายดินนะฮะ ความยาวเนี่ยเราต้องเจาะไปในที่ชื้นให้มันมิดเลยนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะให้เป็นรูปหัวใจที่ส่วนใหญ่สายดินเนี่ยจะให้รูปหัวใจมาขัน ผมจะใช้ถึง3ตัว1 2และใช้ประกับตัวนี้อีกตัวช่วยกัน นะฮะเพราะมันจะยึดแน่น โอกาสหลุดไม่มีนะเพราะบางที่เนี่ยผมไปดูว่าทำไมสายดินไม่ทำงาน แล้วไม่ทำงานเพราะอะไร ปรากฏว่ามันหลุดจากตำแหน่ง ดังนั้นไอ้ตัวนี้หลุดแล้วอันตราย สายดินมันก็ไม่ได้ทำในลักษณะที่ ครบวงจรที่สมบูรณ์นะ เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรแล้วแต่ตัวนี้มันจะต้อง กาวเราต้องลงเต็มที่เลยนะ ดังนั้นเวลาเราไปซื้อเขาเนี่ยเขาจะให้แค่ตัวเดียว เรียกหัวใจล็อกนะให้ตัวเดียวพอไม่พอเราต้องเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แล้วจะต้องใช้ตัวนี้กำกับกลางอีกตัวหนึ่ง คือเราต้องให้มันแน่นหนาเลย คือมันมีปัญหาปั๊บนี่เราจะไม่ทราบเลยว่ามันเพราะอะไรเอ๊ะสายเราก็เดินไปแล้ว ทำไมการลงดินมันไม่สมบูรณ์นะฮะอันนี้เป็นปัญหา ที่เรามองข้ามไม่ได้นะ เราต้องทำให้ละเอียด อย่าไปใช้ตัวเดียวเด็ดขาดต้องใช้ถึง3ตัว นะฮะแล้วเราก็จะปลอดภัย นะเพราะงานไฟเนี่ยถ้าเกิดเราทำผ่านไปแล้วเรามั่นใจว่า มันเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปดูมันแล้ว พอเรามั่นใจว่ามันเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปดูแล้วว่ามันเพราะอะไร เราต้องเน้นความละเอียดครับให้สมบูรณ์ที่สุดแล้วครับเราก็จะปลอดภัย เพราะไฟเนี่ยมันจะมี คุณประโยชน์มากแล้วก็มีโทษมหันต์เหมือนกันด้วยเวลาเราทำผิดพลาดนะฮะ ครับผมได้เรียนในสิ่งที่ให้ดูอย่างนี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ